สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูไข่ข้นกุ้งครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับแล้วก็อร่อยมากๆนะครับเพราะว่าได้ความหอมจากเนยนะครับแล้วก็ใส่นมไปด้วยทำให้รสชาติเนี่ยมันละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับเนื้อไข่ก็จะฉ่ำๆนุ่มๆนะครับตัวกุ้งที่เราลวกแล้วมันก็จะสุกกำลังดีเลยนะครับเมนูนี้ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับใครจะโรยแม็กกี้เพื่อเพิ่มความหอมก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากทานรสจัดขึ้นนะครับก็ราดด้วยพริกน้ำปลานะครับก็อร่อยเข้ากันมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกก็จะเป็นกุ้งแกะเปลือกออกนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณ3ตัวครับ ต่อไปเป็นไข่ไก่2ฟองครับ เนยชนิดจืดนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ พริกไทยสำหรับโรยหน้านะครับเล็กน้อย น้ำตาลทราย1ช้อนชา นมสดชนิดจืด1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ต้นหอมซอยสำหรับตกแต่งแล้วก็เพิ่มความหอมนะครับ ต่อไปเราจะลวกกุ้งก่อนนะครับเพราะว่าเราจะใช้เวลาในการทอดไข่เนี่ยแป๊บเดียวนะครับเราจึงต้องลวกกุ้งเนี่ยให้สุกประมาณนึงก่อนนะครับเวลาเราไป ใส่ในไข่นะครับมันก็จะได้สุกพร้อมกันพอดีเลยนะครับ นี่นะครับจากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ อ่างผสมนะครับ แล้วก็ตีไข่ให้แตกนะครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสครับ ใส่ซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย นมสดจืด ซีอิ๊วขาว ตัวนมสดจืดนะครับมันจะช่วยให้ไข่ของเราเนี่ยมันมีความหอมแล้วก็มันก็ละมุนลิ้นขึ้นนะครับ จากนั้นเราตั้งกระทะให้ร้อนนะครับแล้วก็เอาเนยใส่ลงไปครับ ขั้นตอนต่อไปเราเบาไฟเป็นไฟอ่อนเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ที่เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปครับ เราใช้ไม้พายนะครับเขี่ยให้มันเป็นชั้นๆเป็น layer แบบนี้นะครับ นี่นะครับค่อยๆเขี่ยด้านขอบเข้ามานะครับพอไข่เริ่มเกาะตัวแล้วนะครับเราก็นำกุ้งใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับค่อยๆเขี่ยไปเรื่อยๆนะครับให้ไข่เนี่ยมันค่อยๆสุกไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยด้านล่างมันจะไหม้ก่อนนะครับ มันจะสุกเกินไปนะครับนี่นะครับพอไข่มันเริ่ม แห้งแบบนี้แล้วนะครับเราก็โรยต้นหอมซอยไปอีกทีหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ตักมาราดกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะครับ ตอนแรกที่เราราดลงไปนะครับ ไข่มันยังจะเยิ้มอยู่นะครับ พอมันเจอกับข้าวสวยที่มันร้อนๆนะครับ มันก็จะค่อยๆสุกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็โรยต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็โรยพริกไทยป่นเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวไข่ข้นกุ้งนะครับ เราจะเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นแฮมเป็นไส้กรอกเป็นปูอัดได้หมดเลยนะครับ แต่ควรจะทำให้สุกก่อนนะครับ เพราะว่าเราใช้เวลาในการเจียวในการทอดไข่เนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้รสจัดขึ้นนะครับ ก็ราดด้วยพริกน้ำปลาอีกทีหนึ่งนะครับโหรับรองว่าแซ่บแน่นอนนะครับ เมนูง่ายๆแบบนี้นะครับ ใช้เวลาทำไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถทำไข่ข้นกุ้งอร่อยๆไว้ทานได้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ